สวัสดีครับทุกคน Good morning ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะครับทุกคนก็ โอ้โห วันนี้เดี๋ยวทำบุญกัน นะทำบุญวันเกิดแล้วกัน ก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็พอดีอยากทำอาหาร แจกกันอือฮึ อ่ะเดี๋ยวเราอาบนงอาบน้ำแต่งตัวก่อนก็เดี๋ยวไป
พี่เสร็จก่อนไป
ดูเออขี้อยู่ ขี้อยู่ โอ้ยโอเคตามนั้นแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีพี่น้ำ
สวัสดีค่ะ
โหมึงไปแต่งทำอาหารหรือว่าไปเล่นงิ้วครับเนี่ย
ทำอาหารนะคะคือวันนี้ใส่ชุดเบาๆพอ
ทำไมเต็มขนาดนี้ โอ้นี่ขนาดเบาชุดเบาแต่หน้ามึงดังมากเลย
สวยนิดนึงสิวันนี้วันดีนะ
โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาจะล้างนงล้างหน้าแล้วเดี๋ยวไปแจกของแล้วกันไป โอเคครับก็วันนี้อยู่ที่ครัวแล้วนะฮะ แม่ครัวก็กำลังตะเตรียม ของกันอยู่ หั่นเหินอะไร
อ่านยังไงวะเนี่ยมะเขือยาวเนี่ย
ไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปตลาด เฮ้ย ทำไมหน้าแน่นจังเลยรับปริญญาเหรอครับคุณ
ทำบุญค่ะทำไมอ่ะแต่งแบบว่า
อ๋อทำบุญหน้า ทำบุญตั้งหน้าต้องแน่นด้วยเหรอ
เบาๆ แต่งแค่สองนาทีเอง
เหรอ
หน้าอย่างเงี้ยอืม
คือยังไง ตอนนี้ขนมจีนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามหม้อใหญ่ๆเลยนะหนึ่ง สองสามนี้ได้พี่เก่งมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะก็
จีนแจกฟรีนะจ๊ะ
วันนี้เราแจกขนมจีนประมาณยี่สิบโล เอาฟรีได้เลยพี่เอาได้หยิบได้เลยนะฮะยี่สิบโลขนมจีนยี่สิบโลแล้วก็ เผอิญว่า พี่ๆบางคนก็เอ็นดูพวกเรานะครับก็ ดีใจครับผมคือแกไม่เอาฟรีก็เลยแบบเอองั้นเนี่ยนี่คือ นี่คือตังค์ที่ เขาให้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำบุญนะครับผมประสงค์ผมคือแจกนะครับแจกคือแจกแต่พี่ๆบางคนเขาก็อยากจะอ่ะร่วมทำบุญ โอ้ย
โอ้ยช้อน
พี่ๆก็อยากร่วมทำบุญด้วยก็อ่าไม่เป็นไรแล้วก็ เป็นเป็นเหมือนสะพานแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปทำบุญนะเดี๋ยวผมไปถ่ายว่าเราไปทำอะไรแต่ก็คงจะแถวๆนี้แหละนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศต่างๆ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็ หมดไปประมาณสองโลแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันคือคนลุมมากนะไม่มีคนถ่ายถ่ายกันเอง นะครับก็ โอเค อาจจะถ่ายไม่หมดนะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศบรรยากาศ นะครับเดี๋ยวดูไปเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนมาช่วยเพิ่มก่อนเราจะได้มี เวลาถ่ายครับผม
แต่น้ำเยอะก็อร่อย
ใส่ไปเถอะไม่เป็นไร
หยิบได้เลยจ้าขนมจีนแจกฟร
ได้เลยหยิบได้เลยมาพี่หยิบีเลยเอาไปเลยนะครับ
จ้าประมาณนี้พอ
หยิบได้เลยหยิบได้เลยยังไม่มีเจ้าของ
จ้าหยิบเลยกินกี่คนหยิบเลย
อ่าได้หยิบไปเลยสอง
จ้าหยิบ
ช้อนช้อน
ค่ะ นี่พี่เก่งของเรานะคะ สวัสดีทักทายหน่อยค่ะแฟนเพจ
สวัสดีครับ
อ่าเพจ PopNaikaty นะคะ ปิ้งในกระต๊อบ <laughs> วันนี้เราทำกันที่ตลาดอ่าวัดตะพานนะคะ ตลาดตลาดศรีวณิช
หยิบได้เลยนะครับผมขนมจีนน้ำยาเขียวหวานนะครับแจกฟรีนะครับผมแจกฟรีนะฮะ
อ่าวัดตะพานนะคะ <laughs> มานี่ค่ะมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้แล้ว
คิดตังนะครับ มาหยิบได้เลยนะครับ
มาเร็วพี่นางเร็ว
อร่อยหกสกปรกสิบนะฮะ
เอาไปให้ลุงอิ้วพันถ้วยได้ไหม
ได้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 
ลุงอิ้วแก่ๆที่ขับวินอ่ะ
ครับ
อ๋อได้ค่ะ
เอาน้ำกับพี่ตายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายไปลงเพจ
ฝากบอกพ่อด้วยว่าคิดถึง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อิ้วนะ
ครับผมแจกนะครับผมหยิบไปได้เลยนะครับผม
<laughs> อ้วนอ้วนค่ะอ้วน แจกฟรีค่ะ
เอาไหมครับ โอเคชุดหนึ่ง
พอนะแม่ไปไงยายดำ
ไหนเอาช้อน
อ่าก็ประมาณนี้ครับก็เล็กๆน้อยๆครับเป็นเป็นเรียกว่าอะไรน้ำใจก็อยากทำบุญแล้วก็พี่ๆก็ได้โอกาสพี่มาช่วยพี่เก่งก็มาช่วยเราก็ ดีฮะดีครับสนุกสนุกแล้วก็พี่ๆเขาก็มาร่วม บางคน
อ่า อยากทำบุญร่วมกัน
อยากอยากทำบุญด้วยก็คือแบบเออแม่
เล็กๆน้อยๆช่วยกัน
เออก็เดี๋ยวเราก็อาจจะ ไม่ช้างก็ลีโอถุยไม่ใช่ไอ้เหี้ยก็อาจจะไปทำบุญที่วัดตะพานหรือ
โอ๊ย บาป บาป
เนี่ยดูร้านถ้าเกิดร้านไหนน่าสนใจก็อาจจะซื้อแล้วก็มาแจก
จ้า
นะครับ
อร่อยไหมอร่อย
ก็ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะว่าจะหมดไหมวันนี้แต่ว่าน่าจะหมดนะครับ
หมดอ่ะเรื่อยๆเนาะ
หมดหมดคนกำลังเดิน
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะแดกเหล้ากันแล้วนะฮะ
<laughs> ทำบุญเสร็จ
เราต้องเดินทางสายกลาง
อ่า
ก็ทำดีแล้วก็ต้องทำทำชั่วบ้าง
ค่ะ
ทำชั่วมั่งนะ
เออจะได้
ทำทำดีบวกกับความชั่วไปพร้อมกัน
อ่าได้เดินทางสายกลาง
ขอบ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ
เสมอต้นเสมอปลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ อันนี้สองสองอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอาไหมครับ โชคดีนะครับ ครับไม่ต้องกลัวครับ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆสู้ๆอ้าวลูกค้าลูกค้าสู้ๆครับ แดกเหล้าดีกว่าครับ
ไป รออะไรล่ะ
โอเคครับผมก็ตอนนี้ หลังจากที่เห็นภาพเพิ่มอะไรก็ถ่ายแต่ก็จะของกันไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ตอนนี้ กลับมาถึงห้องแล้วก็นั่งทานข้าวกัน นะครับก็วันนี้
ไม่ได้ดูข่าว
พี่เก่ง น้องน้ำนะครับก็นั่งทาน แดกเหล้าครับเออไม่ไม่โกหก แดกเหล้าแล้วก็มี ต้มยำมีจ้อปูแล้วก็หมูกระเทียม
โอ้ ยตอนกินตอนแรกก็ไม่ถ่ายเนาะหมดแล้วก็ถ่าย
เออ อร่อยมากอร่อยมากร้าน
ขาวสะอาด
ขาวสะอาดเอออร่อย
ครัวขาวสะอาด
ต้มยำปลาเก๋าอร่อยมากก็วันนี้ เป็น
ต้มยำต้มยำอะไรนะต้มยำกระเป๋า
ปลาเก๋า
อ๋อโอเค
มุกมุกไม่ออกตอนนี้ ตึงๆแล้วก็ ดีใจครับผมเป็นเป็นครั้งแรกนะที่ได้ ทำบุญทำทานแบบแบบเต็มตัวแบบเออปกติก็ไปช่วยพี่ภูมิไปช่วยคุณนู้นแต่วันนี้ก็คือเป็นหัวงานอะแล้วก็เออเป็น ทำบุญย้อนหลังวันเกิดแล้วกันเพราะว่าอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์ทุย
อืม
อาทิตย์ที่แล้ววันเกิดแล้วก็ติดนู่นติดนี่ฝนตกอะไรก็ทุกคนมีภารกิจกันก็เลยมาทำวันนี้แทนก็สนุกมากครับแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ทำเราเห็นรอยยิ้มเราเห็น สิ่งต่างๆเราเห็นความมีน้ำใจ กับคนไทยเยอะเยอะมากครับเออบางคนแบบเอ้ยพี่ผมแจกฟรีนะแต่เออไม่เอาเอาตังค์ให้เอาตังค์ให้แล้วก็บอกเอองั้นเดี๋ยวตังค์เนี้ยเดี๋ยวเอาไปทำบุญกันต่อแล้วกัน
เอ้าไม่ซื้อเหล้าอ่ะ
ก็เนี่ยครับผมกลมถุย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็ก็ดีใจครับขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ฝากร่วมทำบุญมาแล้วก็เราสัญญาว่าเดี๋ยวเราจะทำต่อมีโอกาสแน่นอนก็เดี๋ยวเราอาจจะเอาเงินอันเนี้ยไปสมทบทำครั้งหน้าอาจจะไปแจกนู่นแจกนี่ที่ไหนก็
อืม
เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับก็วันนี้โอ้ขอบคุณมากแล้วก็ดีใจมากๆครับผมคือพูดอะไรไม่เป็นแล้วนอกจากว่าดีใจ
ไม่ให้พูดบ้างเลย
อ่าเดี๋ยวให้พี่เก่ง พูดกันนะว่าวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
พี่เก่งก็เป็น
พี่เก่ง
อร่อย
อร่อย
อร่อยไปเลยไป
อะไร
เราอร่อย
เลย อร่อย
เพราะว่าพี่เก่งก็เป็นเป็นพี่ที่น่ารักนะครับผมเป็น เอฟ ซี แล้วก็มาร่วมช่วยกันทำบุญครั้งนี้นะครับแล้วก็พี่เก่งก็เหมือนแบบคือพี่เก่งทำบุญมาก่อนทำทำทานมาก่อนแล้วก็รู้
อืม ทำทาน
รู้ระบบรู้อะไรไงแล้วก็เออพี่เก่งก็ช่วยดำเนินการไม่งั้นโอ้โหมึน
อืม ตอนนี้พี่โคตรเยิ้มเลย
<laughs>
เยิ้มมาก
เยิ้มไม่พอค่ะหนูแล้ว
อิ่มเอมกับความสุข
ใช่ค่ะคนมี
เออใช่
เมา
ความสุขก็จะหน้าตาอย่างนี้แหละ
เมาอ่ะน้องน้ำครับ ไปไหนวันนี้เป็นไงบ้างครับผมได้ทำบุญครั้งแรกที่แบบเต็มตัวที่แบบแล้วทำทานครั้งแรก
อ๋อก็รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ
เอาไม่ต้องเอาเสียงสองเอาเสียงธรรมดา
<laughs> เออ
ตอแหลถึงพี่อะไร
เอ้ยรู้สึกเอ็ม <laughs> อิ่มเอมใจมากวันนี้นะคะแล้วก็ดีใจที่ได้รับความอวยพรมานะคะจากอ่าผู้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่วันนี้เราเอาของไปแจกกันที่ตลาด
อืม อืม
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ
แอปเสียงทำไมก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้ครับ
ดูเลยนะ
ทุกคนมีความสุขมากๆครับแล้วก็ครั้งต่อไปเดี๋ยว มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวจะแชร์กัน ให้ให้ดูแล้วกันก็วันนี้อาจจะ
อืม
ขาดตัวบกพร่องอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม TikTok ที่อะไรนะข้างหลัง โอเค ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดถ้าเป็น Facebook ก็กดเลยนะกระดิ่งกด See First กดที่อะไรก็กดไปเถอะ
เออ กดติดตามเพจ Facebook
เออไม่ ไม่ไม่กดก็ไม่ต้องกด
ไม่มีกระดิ่ง
อืมก็ฝากแล้วกันเป็นช่องเล็กๆของป๊อปนะครับป๊อปก็ทำช่องเล็กๆของผมเอาไว้เป็นแบบบางทีเดี๋ยวมี behind the scene ของ
สักพักก็เป็นช่องใหญ่
เอ่อแก๊งหัวครัวนะครับแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่า คอนเทนต์ของป๊อปต่างๆไปทำนู่นทำนี่นะก็ก็ติดตามนะครับก็บาง บางอันต้องติดตามนะเพราะว่าบางอันเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในคลิปของคนหัวครัวเนี่ยอยู่กับกูเนี่ย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรู้ว่าใครเป็นใครลึกๆมั่งเดี๋ยวจะเดี๋ยว
เออ
ทุย มีมีมีแน่นอนมีแน่นอนคลิปแบบลับๆมีแน่นอนนะ
คือฟังอยู่ไม่รู้เรื่องเลย Secret Secret
ดี เอ็มมาคลิปละพันเดี๋ยวกูส่งไปให้
หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องมาหาที่นี่ที่เดียวค่ะ
โอเคก็
ช่องป๊อปในกตี้
ประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วกันถ้าเป็น YouTube ก็เป็น PopNaikaty นะครับใน YouTube แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็เป็น PopNaikaty ปีในกระต๊อบ Facebook ก็ search ได้เลยแล้วก็ Instagram ก็ PopNaikaty นะครับก็ search ได้เลยแล้วก็ตอนนี้ก็แมลงก็มีขายใน ไลน์ แมน นะครับสั่งได้ชื่อร้านว่า
แม่งเอ๊ะแม่งเลย
แมลงเอ้ย by PopNaikaty เออนะก็ถ้า
เออมาแรงเอ้ย แมลงใส่แม่เอกเข้าไปได้
เออถ้า ชื่อว่า PopNaikaty อ่ะก็ซื้อก็สั่งร้านนั้นแหละเออร้านอื่นไม่ไม่ไม่ใช่นะเออก็สั่งฝากด้วยใน
มีร้านเดียว
ไลน์ แมน นะครับแล้วก็มีอ่ากรอบแผ่นป้ายทะเบียนนะครับก็ ดี เอ็ม ทักมาหาผมได้เลยทั้งใน Instagram ก็ ดี เอ็ม มาใน Facebook ก็ inbox มาถามรายละเอียดได้เดี๋ยวส่งข้อมูลไปให้นะจ๊ะก็ประมาณเนี้ยจะแดกเหล้าละ อืมเมื่อยมือโอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไว้มือเดียวด้วย โย อ่ะ เออ เชียสหมดแก้ว
ใหญ่ แล้วกัน ขอท่าจบหน่อย
หืม
ท่าจบ
เอาจบอ่ะ